ถ้าพาดไม่กลับมาไทยตามที่หมายขอร้อง ป่านนี้พาดก็คงไม่ต้องตายแล้วพาดก็ไม่ต้องติดอยู่ในร่างของคนที่อาจจะเป็นฆาตกรฆ่าแม่มายอ่ะ
ไม่ไม่ อย่าเพิ่งหมดหวังเลยนะไมค์ พาจะช่วยให้ไมค์จัดการกับอาธนาให้ได้
ไม่ต้องหรอก หลังจากนี้ มายจะจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง
ไม่ ไม่ นี่มันจะทำอะไร
มายไม่อยากให้ใครต้องมาเดือดร้อนเพราะมายอีกแล้ว ทั้งพ่อ พาด แม่พาด คุณเอมแล้วก็อิงทุกคนกำลังโดนคุณธนาเอาคืนเพราะมายอ่ะ
มันไม่ใช่เลยนะไมค์ ทุกคนมีความแค้นส่วนตัวกับอาธนาทั้งนั้น เราพร้อมจะทำลายอาธนาให้แหลกคามือ พาจะช่วยไมค์เอง พาจะไม่ทิ้งไมค์ไปไหนอีกแล้ว
ถ้าพาดไม่กลับมาไทยตามที่หมายขอร้อง ป่านนี้พาดก็คงไม่ต้องตายแล้วพาดก็ไม่ต้องติดอยู่ในร่างของคนที่อาจจะเป็นฆาตกรฆ่าแม่มายอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ฟังพาด อาธนาเขาอยากฆ่าพาดอยู่แล้ว ต่อให้พาดจะกลับมาหรือไม่กลับมาก็ตามเขาหาทางฆ่าพาดได้อยู่ดี ไม่ ปาฏิหาริย์ครั้งนี้ทำให้เราได้กลับมาอยู่ด้วยกันไง ไม่อย่าเพิ่งยอมแพ้เลย ต่อให้คนตรงหน้ามาจะคือทีทัศน์ แต่ข้างในนี้ คือพาดไง เราสู้ไปด้วยกันนะ